Pracharthai Nhoi ออนไลน์ครับ
ปัวม่วนลั่นเมือง เปิดสงกรานต์ครั้งแรกสุดยิ่งใหญ่คนแห่ร่วมงานแน่นข่วงเมือง ครั้งแรกในสายเหนือ ปัวจัดใหญ่สงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ม่วนแต๊แต๊ กระตุ้นท่องเที่ยวเศรษฐกิจแห่ รดน้ำดำหัวม่วนสุดใจสงกรานต์เมืองปัวปลุกเมืองคึกคักครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ข่วงเมืองปัว อำเภอปัว จังหวัดน่าน นายพิพัฒน์ เพ็ชร์พิพัฒน์ นายอำเภอปัวเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีสงกรานต์เมืองปัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปัวม่วนมาก ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในพื้นที่อำเภอสายเหนือโดยมีประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมงานอย่างคึกคัก งานสงกรานต์เมืองปัวในปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีไทยดั้งเดิม สะท้อนความงดงามของวัฒนธรรมไทยผ่านกิจกรรมหลากหลายเช่น ขบวนสงกรานต์การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่การแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน และกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมซึ่งได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในพื้นที่ นายนำชาติจันดีปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลปัวกล่าวรายงานว่าการจัดงานในครั้งนี้เป็นความร่วมมือระหว่างเทศบาลตำบัว องค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานน่าน สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวน่าน สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอปัว รวมถึงหน่วยงานภาครัฐเอกชน และประชาชนในชุมชน สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้เพื่ออนุรักษ์และสืบสานประเพณีไทยให้คงอยู่คู่ท้องถิ่น เสริมสร้างความสามัคคีในชุมชน และกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้เกิดรายได้แก่ประชาชนในพื้นที่ งานนี้ไม่เพียงแต่สร้างสีสันให้กับเมืองปัว แต่ยังแสดงให้เห็นถึงพลังความร่วมมือของคนในท้องถิ่นที่มุ่งมั่นรักษา และต่อยอดวัฒนธรรมประเพณีไทยให้ร่วมสมัยและคงอยู่สืบไป กัลยาสองเมืองแก่นจังหวัดน่าน
นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเห็นแล้วว่าปัวม่วนมากนะครับ เป็นแนวคิดวิธีคิดที่สร้างสรรค์ จริงๆแล้วอำเภอปัวของเราเนี่ยมีหลาย
ณัฐพงศ์สุปริยศิลป์ สสน่านเขตสาม ท่านนพรัตน์ถาวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน กระผมนายนำชาติจันดีปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลปัว ในนามของคณะกรรมการจัดงานขอขอบคุณท่าน ทั้งหมดเป็นอย่างยิ่งนะที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในงานพิธีเปิดสงกรานต์ปี
ท่านณัฐพงศ์สุปริยศิลป์ท่านสสน่านเขตสามท่านประธานสภาวัฒนธรรมนะครับท่านผอ.เสน่ห์ท่านผู้อำนวยการ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวท่าน นายกกิ่งกาชาดอำเภอปัวท่านชนินพันเหมนะครับท่านอดีต นายอำเภอปัวพร้อมภริยานะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการ นะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปรางนะท่านกำนัน นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือพี่น้องนะในพื้นที่ตำบลอำเภอปัวที่เคารพนะที่ทำให้เห็นว่าถึงแม้นะธรรมชาติ นะจะมาร่วมแสดงความยินดีกับพวกเรานะครับโดยนำเม็ดฝนมาในวันนี้เราก็ยังพร้อมที่จะจัดด้านข้างทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นในปรึกษารวมทั้งการสนับสนุนงบประมาณการครับขออนุญาตร่วมกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านและก็ท่านสสณัฐพงศ์สุปริยศิลป์ขอเปิดงานณบัดนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือครับ
สอง สามค่ะ
เปิดอย่างเป็นทางการนะครับ
ผู้แทนราษฎรเขตสามค่ะ one two three เฮ้ย เอ้ย เอ้ย พี่ชายของเรา หนึ่งสองสามตึง ตุ้มสอง ตุ้มสามพร้อมแล้วค่ะกับงานปัวม่วนมากค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกทีครับ